ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำนะคะ หรือว่าหน้าหมองคล้ำฟังทางนี้เลยค่ะ ห้ามกดเลื่อนผ่านเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะวันนี้นะคะจ๋ายมีเซตสลายฝ้าหน้าเนียนสวยนะคะ มาแนะนำนั่นก็คือคอนเซปต์นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆตัวนี้จ๋ายเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ มาให้ดูนะคะ แต่ว่าเขามีตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง ตอนแรกอะจ๋ายไม่ได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่าจ๋ายไม่ได้มี แต่พออายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยมันโดนแดดใช่ไหมแล้วมันก็เริ่มมีจุดด่างดำเริ่มเหมือนฝ้านะคะ แต่ยังอาจจะไม่เป็นถึงขั้นเป็นฝ้านะคะ แล้วก็มีรอยด่างดำจุดด่างดำของสิวหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ นะคะจ๋ายก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็เพิ่งรู้ว่าตัวคอนเซปต์เขามีตัวรักษาฝ้าด้วย แล้วก็ตัวนี้จริงๆเขาก็ช่วยป้องกันเรื่องแดดที่เป็นสาเหตุของฝ้าอยู่แล้วนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือครีมทาฝ้าตัวนี้นะคะ มี alpha arbutin หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวที่จะทำให้สลายฝ้าได้ตรงจุดมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองใช้ตัวนี้เนี่ยจะช่วยบำรุงรักษาภายในนะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นกันแดดที่คอยป้องกันผิวเราจากแสงแดดนะคะ ก็จะไม่ทำให้เกิดฝ้า ถ้าใช้สองตัวนี้คู่กันนะคะ รับรองเลยนะคะว่าฝ้าไม่เกิดนะคะ แถมจุดด่างดำฝ้าอะไรก็ลดลงนะคะ อยากให้ไปลองค่ะ เดี๋ยวจะทาให้ดูด้วยนะ
ถ้าเหมือนจะเป็นฝ้านะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ Concept Anti Melasma Cream นะคะ ครีมทาฝ้า Concept นะคะ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เขามี alpha arbutin เข้มข้นถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่แพทย์แนะนำเลยนะคะ แล้วก็มีผลทดสอบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคนที่ใช้นะคะ บอกว่าช่วยให้ฝ้าจางลงภายใน สาม สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะผ่านการทดสอบการระคายเคืองโดยแพทย์ผิวหนังนะคะ มี multi whitening และสารสกัดจากธรรมชาติอย่างวิตามิน บี สาม วิตามิน อี ว่านหางจระเข้ ชะเอมเทศโจโจบานะคะ ช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นชุ่มชื้นขึ้นค่ะ รักษาจากภายในแล้วก็อย่าลืมป้องกันจากภายนอกด้วยค่ะ Concept Physical Sun Protection Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เป็นครีมกันแดด ทรี อิน วัน นะคะ ทั้งปกป้องบำรุงแล้วก็ปกปิดนะคะ ทั้งนี้เนี่ยของเขาจะเป็นเนื้อแบบน้ำตบนะคะ คือตบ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 แล้วก็จะมีน้ำออกมานะคะ
ครีมทาฝ้าคอนเซปต์นะคะ ตัวนี้นะคะหลอดใหญ่นะคะ
ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
หาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ ส่วนหลอดเล็กนะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ หาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะ ครีมกันแดดคอนเซปต์หลอดใหญ่อันนี้นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หาซื้อได้ที่วัตสันเหมือนกันค่ะ ส่วนหลอดเล็กนะคะ ราคา หกสิบเก้า บาทค่ะ หาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะ